สรุปว่าเนยชอบที่ทำน้ำแข็งอันนี้มากนะคะ เพราะว่าดูซีทำได้เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีฝาปิดอะไรด้วยถือว่าโอเคนะ ก็คืออยู่ในความเย็นก็ไม่ได้ทำให้กล่องปิดไม่ได้หรือว่าอะไร อันนี้ก็คือชอบมาก มีน้ำแข็งกินตลอดกาล
It's not that I don't want you here. It's something about the way you stare into my eyes. I know that I don't make things clear. I fall for you every time I try.
เมื่อกี้นะคะเนยไปรับพัสดุมาจากชั้นล่างนะ ก็เดี๋ยวเนยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเนยได้อะไรมาบ้าง เพราะว่าเนยเหมือนจะสั่งกาแฟแคปซูล <laughs> วันนี้รู้สึกอากาศมีความครึ้มๆนิดนึง อันนี้จะเป็นกาแฟแคปซูลนะคะ ยี่ห้อ Illy ที่เนิร์ดชอบดื่ม เนิร์ดดื่มอันที่เป็นน่าจะอ่านว่าเป็น Forte นะคะ ก็คือสีดำนั่นเองนะ อันนี้เนิร์ดซื้อแบบที่เขาไม่ได้มีกล่องนะคะ มันก็จะราคาถูกลง หาอะไรใส่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย จากแบบถ้ามีกล่องมันจะราคา 300 ใช่ไหม แต่ถ้าไม่มีกล่องมันก็จะเหลือสัก 250 10 แคปซูลอะไรแบบนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้แหละ นี่ก็คือสั่งจาก Shopee ตามเคย อันนี้นะคะเนยก็ได้เป็นกาแฟแคปซูลอีกเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นของ Nespresso เนยก็สั่งมาลองทั้งหมดนะคะ 3 รสนะคะ ก็จะมี Cocoa Truffle นะคะ มีวานิลาเอแคลร์นะคะ แล้วก็มีคาราเมลครีมบูเล่นะคะ ก็น่าลองมากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีเนยก็ดื่มกาแฟแบบผสมผสมกัน อย่างบางทีผสม Illy กับอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่รู้รู้สึกว่าเราก็อยากเพิ่มรสชาติบ้างอะไรบ้างนะคะ ตื่นเต้นอยากลองมาก เพราะว่าอะไรพวกนี้คือมันเป็นเหมือนเรียกว่า barista creation แล้วมันหายาก ส่วนกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคน พอดีหมึกเครื่องปริ้นเนิร์ดหมดนะคะ แล้วก็เลยซื้อมา พอดีเครื่องปริ้นเนิร์ดมันเป็น ink tank นะคะเนิร์ดชอบมากเลยเวลาที่มันมีแบบถังหมึกอยู่ข้างนอก เพราะว่าเราสามารถแบบเติมหมึกได้เรื่อยๆ แล้วแบบมันดีกว่า เพราะว่าสมัยก่อนใช่ไหมที่เป็นเด็กมีประสบการณ์ไม่ดีกับเครื่องปริ้นเยอะมากนะคะ คือเหมือนกับเปลี่ยนเครื่องปริ้นบ่อย เพราะว่าแต่ก่อนมันยังเป็นหมึกที่ต้องใส่อยู่ข้างใน แล้วบางทีมันก็มีปัญหาแบบหมึกแห้งบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วมันก็ทำให้เราต้องซื้อเครื่องปริ้นแบบใหม่ไปเลยบางทีเครื่องปริ้นก็คือพังอะไรเงี้ยเราไม่รู้เหมือนกันเป็นคนมีปัญหาเครื่องปริ้นตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็พอเราเปลี่ยนมาใช้เครื่องปริ้นแบบแทงนะคะแล้วก็ตอนที่ซื้อก็รู้สึกเหมือนแบบมันจะรอดไหมวะอะไรเงี้ยพอเนิร์ดไม่ได้อยู่กรุงเทพอะไม่ได้อยู่กรุงเทพมาแบบ6เดือนเพราะว่าตอนนั้นไปอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคือกลับมาเครื่องปริ้นก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมทุกคนเนอะรู้สึกว่าเออเครื่องปริ้นที่เป็นแบบ ink tank อยู่ข้างนอกอะมันมีความถึกทนกว่าเนาะแต่ด้วยความที่เป็นเครื่องปริ้นเราก็ต้องใช้แบบแน่นอนทุกคนก็ควรจะปริ้นทุกสัปดาห์ปริ้นอะไรก็ได้ให้เครื่องมันยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังถูกใช้งานอยู่นะคะ ไม่งั้นคือมันก็จะจี้แงแกอะไรเงี้ยนั่นแหละ ก็นี่ก็จะเป็นอัปเดตนะคะเนิร์ดกำลังเซ็งอยู่เนี่ยว่าโต๊ะกินข้าวเนิร์ดเมื่อไหร่จะมาถึง เพราะว่าเนิร์ดสั่งไปเป็นแบบสัปดาห์ละมั้งทุกคนแล้วแบบโต๊ะกินข้าวเนิร์ดยังมาไม่ถึงเลยเพราะว่าตอนนี้คือเนิร์ดกินข้าวแบบที่โต๊ะทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบความรู้สึกแบบต้องกินข้าวรวมกับโต๊ะทำงาน เพราะว่าบางทีเราวางงานเราเอาไว้เยอะอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาขยับงานเราเพื่อที่จะวางกับข้าว ซึ่งเราก็เลยไม่โอเค
Get away. Palm trees, beach views, and everything. All I wanna hear is in the visions I replay.
Right next to you, you. I try not to show how.
อันนี้นะคะเนิร์ดนวดเสร็จแล้วจะบอกว่าเขานวดดีมากนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมารีวิวเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนิร์ดอยากจะมาทำอาหารก่อนเพราะว่าหิวมาก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย กินไปแค่แบบเหมือนจะเป็นโยเกิร์ตกับซีเรียลแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเนิร์ดจะมาทำข้าวผัดนะคะ วันนี้เราก็ข้าวผัดกับไก่ทอดละกันนะคะ เพราะว่าเรามีข้าวที่แช่ตู้เย็นอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มันแช่นานไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ข้าวผัดเป็นเมนูที่แบบสำหรับเนิร์ดคือมันทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเนิร์ดขอมาเตรียมเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
You think I wish away. Really wanna, I just wanna get away. Sit right next to you, you. I don't wanna kiss you, yeah, I just wanna feel you.
ก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราต้องเตรียมนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นไข่ไก่ วันนี้เนยใช้ไข่ไก่2ฟอง เพราะว่าเนยไม่ได้ใช้เนื้อสัตว์ในนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมที่เราปั่นแล้วนะคะ เนยจะชอบแครอทนะคะ เนยจะหั่นเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ เพราะเนยรู้สึกว่ามันทานง่ายแล้วมันก็สุกง่ายกว่านะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็เนยเป็นคนชอบกินมะเขือเทศ ก็จะใส่มะเขือเทศทั้งลูก1ลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชี เนยชอบมากๆ แต่เนยไม่ชอบต้นหอม ก็เลยทำให้เป็นคนที่แบบใส่ผักชีเยอะหน่อย แต่ว่าก็จะไม่ใส่ต้นหอมเลย ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวที่เราแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เวลาทำข้าวผัดคือเนยรู้สึกว่าถ้าทำข้าวผัดเนี่ยใช้ข้าวที่แช่ตู้เย็นแข็งๆหน่อยเนี่ย เวลามาผัดมันจะทำให้มันอร่อยกว่าปกติ เพราะว่าข้าวมันจะไม่เหนียวไม่เละไม่จับตัวเป็นก้อนอะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เราผัดไปแล้วอะเนาะ
I'm feeling high. My money's gone. I'm all alone. To my shoes, the world keeps turning. Oh, what a day, what a day, what a day. Peace and blessings manifest with every lesson learned. If your knowledge were your wealth, then it would be well earned. We were made in His image, then call us by our name. Most intellects do not believe in God, but they fear us just the same. Oh,
Break it down.
no, no,
Yes, sir.
go on and on and on and on. Ooh, on and on and on and on. I was born underwater with $3 and 6 dimes. Yeah, you may laugh, 'cause you did not do your math.
เปรียบเสมือนข้าวมื้อแรกของเรากินแล้วนะ อร่อยมากแน่แหละรู้อยู่แล้ว เอาคนอร่อยทำมันก็ต้องอร่อยไหมอะ
So give me all of you in exchange for me.
Just give me all of you in exchange for me. For me. For real, yeah. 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 Is you at two keys or 10 roofs? Turn up we until we just getting loose. Baby, I'm low key feeling you. Don't be cynical and fuck you over. Wanna fuck you over. Then again, the truth is I ain't really here to start problems. Girl, I swear to God, them hoes can't never say they got him. No, I
ก็เดี๋ยวเนยจะมาอัปเดตพัสดุนิดนึงนะคะ ที่เนยได้มา อันนี้เนยได้มาจาก SC Lux นะคะ แบรนด์ของปอนะ เหมือนที่ออกมานะคะจะเป็น อายไลเนอร์ตัวใหม่นะคะ น่าสนใจมากเลยดูสิ ไว้เดี๋ยวเราจะมาลองกันทีหลังอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาของมิซูมินะคะที่เป็น Gentle Acne Wash คือเนิร์ดชอบตอนที่เขาออกมาไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เขาออกมาเป็นแบบหลอดแล้วนะคะ จะได้พกพาง่ายพกพาสะดวก อันนี้ดีนะ ถ้าใครที่แบบเป็นสิวบ่อย แล้วก็อยากได้อะไรอ่อนโยนนะคะเนิร์ดแนะนำเลย ต่อมานะคะเป็นของ Golden Rose นะคะ อันนี้เนี่ยเขาออกตัวที่เป็น lip nude mini มานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น tint ปรับสีขนคิ้วนะคะ อันนี้ก็หลายๆคนชอบอยู่นะ ส่วนตัวแล้วเนยยังไม่เคยใช้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันละกันเนาะ
Tell him don't try him. I don't wanna tell him, let's surprise him. I don't wanna get into it, why you stressing him? I've been driving back and forth from Louisville to Lexington. Mileage on the wheel, got your ass in my grill. College, make you wanna strip for them dollars. Nah, girl, I got a job for you. Swear to God, I could do a lot for you. Saw you strolling through the campus, I had to stop for you. I was scrolling through the gram, girl, I had to follow you. Say what's up with you. You got my phone.
เนิร์ดจะมาอัปเดตเพื่อนๆนะคะว่าเกือบเกือบ1สัปดาห์ผ่านมาคือเนิร์ดทำอะไรบ้าง ก็เนิร์ดใช้บริการนวดของ Daily Massage นะคะ ซึ่งหมอที่มานวดเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีอายุหน่อย แล้วเขาก็จะมีประสบการณ์นวดมายาวนานหลายสิบปีแล้วนะคะ ส่วนตัวเนิร์ดก็ประทับใจมากเพราะว่าคือด้วยความที่เนิร์ดเป็นคนที่ไม่ได้เน้นนวดสปาอะไรมาก แต่เป็นคนที่เน้นการรีดเส้นคลายเส้น แล้วก็กดแบบตรงจุดนะคะเนิร์ดก็เลยค่อนข้างจะชอบการนวดแบบนี้นะคะ แล้วจริงๆเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยทุกคนระหว่างการนวดแก้อาการต่างๆ เช่นไมเกรนออฟฟิศซินโดรมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเนิร์ดก็บอกว่าเนิร์ดไม่แน่ใจว่าเนิร์ดควรจะเลือกแบบไหน เนิร์ดก็สอบถามเขาไปเลยว่าเออเนิร์ดปวดคอบ่าไหล่นะ เนิร์ดมีอาการคล้ายๆออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าเนิร์ดนั่งหน้าคอมบ่อยอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จัดแจงมาให้ แล้วก็จริงๆเราก็ บอกหมอนวดได้แหละว่าเราเน้นตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเนยก็รู้สึกดีมากๆเลยหลังจากที่ไม่ได้นวดมาเกือบๆ2เดือนนะคะ ก็คลายเส้นขึ้นเยอะเลย แต่ว่าส่วนตัวด้วยความที่เนยมีปัญหานี้บ่อยเนยก็ต้องมีการเหมือนนวดทุกๆสัปดาห์หรือว่า2สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเนยก็จะไปใช้บริการใหม่แน่นอนนะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็ลองใช้บริการดูได้สำหรับคนที่ชอบการนวดคลายเส้นแก้อาการนะคะ คือเนยแนะนำมากๆ เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยเป็นอะไรที่หาการนวดแบบนี้ได้ค่อนข้างจะยาก จริงๆ หายากทุกที่แหละทุกคน เพราะว่าเนิร์ดมองว่าส่วนมากในกรุงเทพคนชอบนวดแบบสปา ชอบนวดแบบผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ แต่เนิร์ดเป็นคนที่แบบนวดมาเลยนวดมาเลยหนักๆ คือแบบเน้นแก้อาการล้วนๆเลยแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่มองหาการนวดแบบเนิร์ดนะคะ ก็สามารถ contact Daily Massage ได้เลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือส่วนตัวเนิร์ดต้องบอกเลยว่าเนิร์ดมองว่าเนิร์ดค่อนข้างประทับใจนะ อัปเดตนะคะ คือเนิร์ดได้โต๊ะกินข้าวกับเก้าอี้มานะคะ ก็เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวของเนิร์ดนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือโต๊ะกาแฟนี่แหละ เนิร์ดซื้อจาก Shopee นะคะ แต่มีความมีตำหนินิดนึงตรงขอบขอบฝั่งนั้นนะคะ ซึ่งเนิร์ดก็แบบขี้เกียจส่งไปเปลี่ยนแล้วอ่ะ ก็เลยแบบช่างมันละกัน ส่วนเก้าอี้นะคะนี่ก็คือเป็นเก้าอี้แบบเหมือนเรียกว่าอะไรนะนั่งลานเบียร์สดอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือเนิร์ดรู้สึกว่าเนิร์ดอยู่คนเดียวไง เนิร์ดก็ไม่ได้เน้นโต๊ะที่ใหญ่เลยมาก เนิร์ดว่าอันนี้มันก็แบบโอเคกับ space ที่เนิร์ดมีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่ารู้สึกวันหนึ่งอยากเปลี่ยนเก้าอี้อะไรยังไง ก็จะได้เปลี่ยนได้เลย เพราะว่าเก้าอี้นี้เนิร์ดก็ไม่ได้ซื้อมาแพง แล้วก็โต๊ะที่เนิร์ดใช้นะคะ นี่เป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 70 เซนนะคะ ก็ถือว่ากำลังดีเลยนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่อะเหมาะกับการแบบอยู่คนเดียวเลยแบบนี้นะ สิ่งที่เนิร์ดต้องทำวันนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเนิร์ดจะแก้งานส่งลูกค้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ plan คอลเลกชันใหม่สำหรับร้านเสื้อผ้าร้าน jewelry ของเนิร์ดนะคะ เนิร์ดคิดว่าเนิร์ดก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนิร์ดจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าแน่นอนละต้องแก้งาน แล้วก็อาจจะ plan ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านด้วย เพราะว่าช่วงนี้เนิร์ดก็กำลังหาแบบหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นดูเรื่องทีวี ดูเรื่องโซฟา เพราะว่าเนิร์ดรู้สึกว่าเนิร์ดอยากได้โซฟามาไวๆ แต่ว่าทีนี้ก็ด้วยความที่เป็นคนสายแบบชอบงานมินิมอลชอบงานดีไซน์อีกก็จะรู้สึกว่าแบบอ่ะต้องเลือกเยอะอีก คือมันก็ต้องได้ทั้งดีไซน์แล้วก็ได้ทั้งความนุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างคิดหนักในการเลือกโซฟานะ นี่ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากที่เนิร์ดไปฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าเมื่อ 2 วันที่แล้วเนิร์ดรู้สึก คืนแรกก็คือเป็นไข้แบบแย่มาก น่าจะเป็นไข้ที่แย่ที่สุดในชีวิตแล้วที่เคยเป็นมา เพราะว่าปกติแบบเนิร์ดเป็นคนไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คืนแรกรู้สึกว่าอันนั้นเป็นไข้หนักจริงๆ เพราะว่าปวดหัวเหมือนแบบเหมือนสมองจะหล่นอะเหมือนสมองจะไหลออกมา คือปวดมาก แล้วก็หนาวหนาวสั่นๆทั้งคืนเนิร์ดคือต้องตื่นมาทานยาทุก 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เมื่อวานเป็นวันที่ 2 ก็ยังรู้สึกว่ามีความมีไข้อยู่เป็นช่วงๆของวันนะคะ อย่างเช่นแบบตื่นเช้ามาโอเค แล้วก็ประมาณ 11 โมงเที่ยงเริ่มมีไข้อย่างเงี้ยแล้วก็กินยา แล้วก็ช่วงเย็นๆ 6 โมงก็คือเริ่มมีไข้อีกแล้ว แล้วก็กินยาอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนมาวันที่ 3 วันนี้นะคะเนิร์ดรู้สึกว่าเนิร์ดดีขึ้นจากเมื่อวานนะคะ ก็คือตอนนี้เนิร์ดมองว่าเนิร์ดยังไม่เห็นความเป็นไข้หรืออะไรนะคะ แต่ว่าที่รู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีประจำเดือนวันแรก น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คงจะยังมีความเพลียๆอยู่ด้วย แล้วก็เมื่อเช้านะคะไอเกียมาส่งนะเนิร์ดก็สั่งของเป็นรอบที่ 2 แล้วนะคะ เนิร์ดก็จะพยายามเก็บห้องให้ได้มากที่สุดวันนี้ เพราะรู้สึกว่าห้องเนิร์ดมันยังมีความรกอยู่ แล้วเนิร์ดก็ยังเก็บได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เนิร์ดก็จะพยายามเก็บให้มันเรียบร้อยมากกว่านี้ เพราะว่าเวลาที่ห้องรกๆเนิร์ดก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดี รู้สึกเหมือนมันรกเกิน แล้วมันก็ทำให้เราไม่relax เวลาที่เราอยู่นะคะ วันนี้ทั้งวันเนยก็น่าจะ spend time ในการจัดห้องเนาะ เพราะว่าเนยซื้อแบบหลาย ๆ อย่างจากอีเกียมาด้วย อย่างเช่นพวกคอนเทนเนอร์ในการเก็บของเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เนยแต่งหน้านิดนึง เพราะว่าเนยทำคอนเทนต์ไปเมื่อเช้านะคะ คิดว่าน่าจะได้ตัดแล้วก็ลง Instagram ภายในวันนี้แหละ ส่วน jewelry วันนี้นะคะ วันนี้นะใส่ต่างหูของร้านเนิร์ดเอง Reverse นะคะ เป็นผีเสื้อที่น้องน่ารักแบบนี้นะคะ นี้เนิร์ดได้โคมไฟหัวนอนมาใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ปีนสำหรับปีนแบบเก็บจานเก็บอะไรแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น hanger เอาไว้แขวนแบบพวกหมวก พวกเสื้อโค้ทอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนเก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้ <laughs> ส่วนโต๊ะสีขาวอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับโต๊ะวางหน้าทีวี โต๊ะวางข้างโซฟาไว้วางแก้วนู่นนั่นนี่นะคะ เวลาที่เรานั่งดูทีวีอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเนิร์ดซื้อมากะว่าจะเอามาเป็นโต๊ะเอาไว้วางถ่ายของนู่นนั่นนี่ของเนิร์ดเวลารีวิวนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเขาเป็นพื้นขาวพอดี แล้วก็จะได้ถ่ายอะไรได้สะดวกง่ายๆนะ
Caught me at the right time, baby. Oh, I was at the end, I was at the end. Make me feel like this is life worth living. Make me feel alive, oh yeah. Tell me on my side, baby, where would I be without your love beside me? Oh, baby, where would I be? Probably gone. Oh, 'cause it feels like CPR. 'Cause it feels like CPR. Make me love again like.